Inside Out สอง นะครับ มหัศจรรย์อารมณ์อลเวง สอง คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะมารีวิวแบบสั้นๆนะ เผื่อคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะไปดูดีไหม เผื่อมีคนเปิดคลิปนี้จะได้แบบว่าประกอบการตัดสินใจนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปฟังรีวิวนะครับ ก็ฝากกดไลค์กับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะตรงนี้ด้วยนะครับ นั่นเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับผมแล้วก็ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ
Us. Have I ever steered you wrong before?
Many times.
What is that? It's the sarcasm!
Sarcasm. Boy, are we so lucky we ran into you guys! Boy, are we so lucky we ran into you guys.
Wow, those guys are jerks.
Wow, those guys are jerks.
ก่อนจะพูดถึงภาคสองเนี่ยต้องขอย้อนความไปภาคแรกก่อนนะครับ คือจำได้ตอนที่ไปดูภาคแรกที่โรงนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยคือผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะ ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าไปเดินห้างกับเพื่อน แล้วก็ไปเดินผ่านหน้าโรงหนังแล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนมันอยากดูนะครับ ก็เลยแบบอ่ะดูเป็นเพื่อนมันสักหน่อยละกัน แต่พอหลังจากดูจบเนี่ยต้องบอกว่ามันกลายเป็นการ์ตูนที่ผมชอบมากๆอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับจาก Pixar นะรองจาก Toy Story นะครับอันดับหนึ่งการ์ตูนพิกซ่าที่ผมชอบผมยังให้ Toy Story อยู่นะ ไม่คิดว่าเขาจะทำอารมณ์ออกมาเป็นพวกการ์ตูนแล้วมันจะดูดีแล้วก็ดูสนุกขนาดนี้นะ มันเป็นการ์ตูนที่ทำถึงในทุกๆอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสนุกตลกเศร้า ผมดูจบมาผมรู้สึกว่าเออผม happy ผมชอบมากๆเลยนะในภาคแรกนะครับพอมาภาคนี้เนี่ยผมบอกตรงๆว่าผมก็คาดหวังไว้เยอะพอสมควรนะครับ แต่พอหลังจากดูจบมาเนี่ยสมกับที่ผมคาดหวังไว้ มันยังคงเป็นการ์ตูนที่ดูสนุกนะครับ แล้วก็ยังสามารถทำให้ผมเสียน้ำตาได้อีกรอบหนึ่งนะ ในภาคที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นปัญหาของไลลี่ใช่ไหมที่ต้องย้ายบ้านมามาอยู่ที่ใหม่พ่อก็เหมือนว่าจะไม่สนใจนะครับ ซึ่งมันก็คือปัญหาพื้นๆใช้คำว่าพื้นๆได้ไหมที่ตอนเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยบางคนเคยเจอมาใช่ไหมแต่ว่ามันสนุกตรงที่เขาเอาอารมณ์พวกเนี้ยที่เราเคยมีในตอนเด็กๆเนี่ยมาทำเป็นตัวการ์ตูนมันเลยดูสนุก แล้วก็เราเข้าถึงมันได้นะครับ ในภาคนี้เนี่ยปัญหามันก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย โดยในภาคนี้เนี่ยไลลี่ก็โตขึ้นเหมือนแตกเนื้อสาวอ่ะเออเอาง่ายๆนะครับแตกเนื้อสาวนะแล้วก็ต้องไปอยู่ในสังคมที่ใหญ่ขึ้นนะครับต้องไปพบเจอกับเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็เริ่มมีอารมณ์ที่แบบว่าซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็เราจะได้เห็นอารมณ์ใหม่ๆในตัวของไลลี่นะผมชอบนะที่เขาเอาไอ้พวกอารมณ์ใหม่ๆในภาคนี้เนี่ยเข้ามาเหมือนว่าจะมาเป็นตัวร้ายอ่ะแล้วก็เอาอารมณ์เก่าๆจากภาคที่แล้วอ่ะเหมือนว่าเอามาทำเป็นตัวดีอ่ะเออผมชอบนะเออเขาเข้าใจทำดีนะครับผมไม่อยากจะพูดอะไรมากนะกลัวมันจะไป spoil เนื้อเรื่องนะครับเอาเป็นว่าหลักๆในหนังภาคนี้เนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องความสุขละกัน ผมพูดแค่นี้นะที่เหลือคุณลองไปดูเอาเองในโรงนะครับแล้วก็การ์ตูนพิกซ่าเกือบทุกเรื่องนะครับมันก็จะสอดแทรกข้อคิดเข้ามาให้เราได้แบบได้ดูให้เราได้คิดกันนะในการ์ตูนเรื่องนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ปัญหาที่ตัวละครเจอในเรื่องนะครับเราก็สามารถเจอได้ในชีวิตจริงนะหรือว่าในชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการย้ายโรงเรียนย้ายบ้านอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าการ์ตูนเนี่ยมันเล่าผ่านตัวละครอารมณ์ของไลลี่นะ ซึ่งผมชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ผมอินกับตัวละครมากขึ้นด้วยนะ ก็สรุปเลยนะครับ โดยรวมนะครับ มันยังคงเป็นการ์ตูนที่ดูสนุกดูเพลินๆนะครับ ช่วงตลกนี่ก็ตลกมากเลยนะ แล้วก็ช่วงดราม่าเศร้านี่คือแบบ โดยเฉพาะช่วงหลังๆนี่คือแบบหนักมากนะ ช่วงดราม่าอะไรเนี่ย แล้วก็เป็นการ์ตูนที่แบบว่าเด็กดูได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็ดูได้ แล้วก็อินไปกับมันได้ด้วยนะ แล้วก็หนังภาคนี้เนี่ยห่างจากภาคแรกเนี่ยประมาณ เก้า ปีเลยนะครับ แต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกของผมเนี่ยยังเหมือนเดิมนะ แล้วก็นี่แหละครับการ์ตูนที่เหมาะกับ oscars แล้วก็เรื่องภาพนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันต่างจากภาคแรกไหม เพราะผมดูไม่ออกนะ เอาตรงๆผมดูไม่ออกนะครับว่ามันต่างจากภาคแรกไหมนะ แต่ว่ามันก็ยังดูดีแล้วก็ดูสวยเหมือนเดิมนะครับ ผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปที่ เก้า เต็ม สิบ เลยนะครับผม ผมเชียร์ว่าให้ไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงนะครับ เพราะว่าถ้าหนังมันทำรายได้เนี่ย ภาค สาม ก็น่าจะมีให้เราได้ดูกันนะครับผม ผมแนะนำว่าให้ไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงนะครับ คุ้มค่าตั๋วทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับ ใครที่ดูภาคแรกมาแล้วก็ไปดูภาค สอง เลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Inside Out สอง นะ หรือว่ามหัศจรรย์อารมณ์อลเวงสอง นะครับ ก็ถ้าใครไปดูมาแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ หรือว่าใครมีความคิดต่างอะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ แล้วก็ถ้าผมพูดผิดไปอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกรอบนึงนะครับ นั่นเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วก็กับผมนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปในทุกคลิปนะครับว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นคุณต้องไปดูด้วยตาของคุณเอง แล้วคุณจะรู้ว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดจริง ๆ หรือเปล่า ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you again บ๊ายบาย
You aren't packed yet?
I'm the worst! Well, that's a preview of the next ten years.
Come on! Riley needs us. Have I ever steered you wrong before?
Many times.
What is that? It's the sarcasm!
Sarcasm. Boy, are we so lucky we ran into you guys! Boy, are we so lucky we ran into you guys!
Wow, those guys are jerks. Wow, those guys are jerks.